น้าทนาสวัสดียามสายๆนะครับ วันนี้เรามาดูการทำงานทำถนนที่แหลมฉบังนะครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับ น้าทนาได้พาทีมงานเนี่ยทำถนนไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาดูเขาตัดจอยนะครับนี่คือการตัดจอยนะครับ เสียงจะดังนิดนึงครับ ครับทีมงานน้าทนานะครับ เทปูน ความหนาต้องได้ยี่สิบแปดเซนนะครับ หลังจาก เทถนนเสร็จแล้วครับทีนี้เราก็ต้องมาทำป้องกันการแตกร้าวนะครับ โดยการกรีดนะครับใช้เครื่องกรีดตัดคอนกรีตนะครับกรีดลงไป ให้ลึกประมาณสักห้าเซนถึงสิบเซนนะครับเพื่อให้มันแตกอยู่ในร่องในรอยมันนะครับ ทีนี้เรามาดูความหนากันนะครับ นะนี่กำหนดว่าความหนามันต้องได้ ยี่สิบแปดนะครับ ในตรงนี้เราต้องดูเนื้อคอนกรีตนะครับ ความหนาได้ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้า นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ เราต้องมีการเช็คเรื่อยๆนะครับความหนานี่ เพราะถ้าเกิดว่า ความหนาไม่ได้นี่ บางที่ถึงกับให้รื้อออกทั้งผืนเลยนะครับ เพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับการที่จะได้เงินหลวงนี่มันไม่ใช่ เรื่องที่เราจะต้อง ปล่อยปละละเลยได้นะครับต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบ ครับทีมงานก็ได้ วันนี้รื้อแบบออกนะครับเมื่อวานเนี่ยเท เสร็จแล้วเราก็ต้องรื้อแบบออกแบบนี้เพื่อที่จะให้มันใช้การได้นานเนี่ย เราก็เอาน้ำมันเครื่องนะครับมาทาแบบไว้ ทาแบบแบบเราใช้เป็นแบบตัว ซี นะครับ สองอัน เชื่อมติดกันนะครับก็ได้ความหนา ยี่สิบแปดเซนถึงสามสิบเซนพอดีนะครับเราก็แถมให้หลวงเข้าไปหน่อย นะครับความยาวเหลือประมาณสักเก้าสิบเมตรนี่นะครับก็จะเสร็จสิ้น โอ้โหครับเสียงมันดังมากครับ ไปที่อื่นกันดีกว่าครับ ทำกันอยู่หลายส่วนนะครับ นี่แหละครับโครงการเล็กๆนะครับเราทำก็ต้องละเอียดทำเหมือนมาตรฐานกรมทางหลวงนะครับ แต่ว่าเราใช้คนไม่เยอะเท่ากรมทางหลวงแต่ว่า เรื่องมาตรฐานเรื่องอะไรต้องให้ได้เหมือนเขานะครับ เหล็กนี่ครับ เหล็กที่เราจะเอามา ทำเป็นเหล็กจ้อยนะครับเหล็กนี่ ในซอยนะครับเนี่ย เหล็กนี่ เรียกว่า เหล็ก อาร์ บี ยี่สิบห้า ครับ ก็ไว้สำหรับเป็นเหล็กจอย ข้างหนึ่งก็ต้องทายางมะตอยนะครับ อันนี้ก็เหล็กจอยเหมือนกันนะครับ อันนี้ ยาวหกสิบเซน เอาไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาวางตรงข้างๆเนี่ย เพื่อให้มัน ล็อกไม่ให้มันถนนมันเคลื่อนนะครับ ตามมาตรฐานของเขาอะครับ ถนนเส้นนี้นะครับมี ท่อหกสิบนะครับ เป็นท่อหกสิบอยู่ข้างเดียว ข้างนี้นะครับ ข้างนี้ก็ เป็นท่อสี่สิบให้น้ำไหลลงไปนะครับ น้ำไหลลงชาวบ้านเขาจะมาสร้างบ้านแถวๆนี้นะครับเห็นไหม พอถนนเข้ามาความเจริญก็มาครับ ก็จะมีการสร้างบ้านจัดสรรขายอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะต่อท่อตรงนี้นะครับ ไหลเข้าไปนู่น แล้วท่อนี้ก็จะออกไปสู่ถนนสาธารณะนะครับ ถนนนี้ก็ถนนสาธารณะแล้วครับ เส้นนี้เป็นเส้นรอง เส้นในซอย ก็เกือบเสร็จสิ้นแล้วล่ะครับ หมดสัญญาของผมนี่อีกเดือนหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ก็เทเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็เหลือการเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ น้าทะนาก็พาทีมงานทำครับ ตอนนี้ก็ แมคโครกำลังเก็บไหลทางนะครับ แมคโครกำลังเก็บไหลทางนะครับ แมคโครก็จะปรับไหลทางให้ ให้มันกว้างประมาณห้าสิบเซนนี่ครับ เพื่อเป็นการเก็บไม่ให้ดินใต้ใต้ทางมันไหลออกมานะครับ เป็นมาตรตามมาตรฐานเขาครับ สวัสดีนะครับ